เพราะอะไรนะ ทำไมขนแมวเปลี่ยนไป Wiwi63 Channel ก็จะมาพูดถึงน้องวิเชียรมาศหน้ามนของเรานั่นเอง ตอนเกิดมาใหม่ๆนะคะ ขนของน้องจะมีสีขาว หรือว่าสีครีม หรือว่าสีขาวนวลๆ ก่อนหลังลืมตาเผชิญโลกแบบไม่นานนักเท่าไหร่ประมาณสัก2อาทิตย์ สีขนของน้องก็จะเริ่มเข้มขึ้นเรื่อยๆ ตามบริเวณที่เป็นอุณหภูมิที่ร่างกายต่ำนะคะ อย่างเช่นใบหน้า หูทั้งสองข้าง แล้วก็อุ้งเท้าทั้งสี่ และก็หาง และก็มีจุดสำคัญอยู่จุดหนึ่งคืออวัยวะเพศก็เป็นสีเข้มขึ้นนะ สาเหตุก็เกิดมาจากยีนอัลบินิซึมชนิดซีพอยต์ก็ทำให้สีขนมีการเปลี่ยนแปลงไปตามอุณหภูมิร่างกายของเขานะคะ แล้วก็อุณหภูมิแบบสิ่งแวดล้อม เมื่อแมวโตขึ้นนะคะ สีขนแมวก็จะมีความเข้มขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีการคงที่นะคะ เปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆ อย่างช่วงวัยแล้วก็ลักษณะสีขนก็จะเปลี่ยนไป อย่างตอนเป็นลูกแมวนะคะ เมื่อแรกเกิดนี่ค่ะ ลูกแมวก็จะมีขนเป็นสีขาวนวลหรือจะเป็นสีครีมอ่อน แล้วก็ช่วงที่เขาเติบโตขึ้นนะคะ และอุณหภูมิในร่างกายก็จะมีความแตกต่างกัน สีขนก็จะค่อยเปลี่ยนเป็นสีเข้มขึ้นเข้มขึ้น สีขนก็จะเข้มขึ้นในบริเวณที่มีอุณหภูมิร่างกายที่ต่ำนะคะ ก็อย่างเช่นใบหน้า หูทั้งสอง หาง และก็เท้าทั้งสี่ แล้วก็อวัยวะเพศ ความเจ็บป่วยด้านเรื่องสุขภาพ หรือว่าความเครียดนะคะ ก็อาจมีส่งผลให้สีขนของเขาเนี่ยค่ะ เข้มขึ้นปกติได้นะ เรื่องอาหารก็เป็นอีกหนึ่งปัจจัยเช่นกันนะคะ ที่สามารถแบบส่งผลต่อการเปลี่ยนแปลงของสีขนของวิเชียรมาศก็ได้เช่นกันค่ะ สรุปแล้วว่าสายวิเชียรมาศนี่นะคะ เขาจะขึ้นอยู่กับอุณหภูมิ ถ้าอากาศร้อนอบอ้าว สีขนที่เข้มเขาอะค่ะ เขาจะค่อยๆเป็นสีลดลง เป็นสีอ่อนลงนะคะ แต่ว่าถ้าเมื่อไหร่อากาศหนาว อากาศเย็นเนี่ยค่ะ จะมีส่งผลให้สีของเขาเข้มขึ้น เราจะ สังเกตเห็นได้ง่ายขึ้นนะคะ และเขาก็ยังมีตำหนินิดนึงคือ หางเขาจะคดงอและก็ตาเหล่ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Wiwi63 Channel กันนะคะ